มันแน่นมากๆครับคุณผู้ชมเห็นไหมผมสลัดเนี่ยการเชื่อมต่อไม่หลุดเลย สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมนายตึ๋งหนืดอีกเช่นเคยนะครับคือมันเป็นปัญหาที่ผมเจอมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับสำหรับมือถือในช่วงหลังๆนะครับคุณผู้ชมเขาจะเปลี่ยนช่องหูฟังหรือว่าช่องชาร์จเป็น Type C หมดเลยก็คือไม่ว่าจะชาร์จหรือว่าจะใช้หูฟังเนี่ยก็จะเป็น Type C หมดเลยครับคุณผู้ชมมันเลยทำให้คนชอบดูซีรีส์หรือว่าฟังเพลงแบบผมเนี่ยติดอยู่ปัญหาหนึ่งครับก็คือเวลาที่เราดูซีรีส์ไปใส่หูฟังนะครับดูไปสักพักแบตหมดก็ต้องชาร์จใช่ไหมครับซึ่งมันก็ต้องถอดหูฟังและคนเป็นพ่อลูกอ่อนอย่างผมเนี่ยไม่สามารถที่จะดูซีรีส์แล้วเปิดเสียงลำโพงไปได้นะครับเพราะว่าเวลาลูกสาวตื่นเนี่ยเขาจะหลับยากมากๆเพราะฉะนั้นผมเลยไปซื้ออุปกรณ์ตัวหนึ่งครับเอามาแก้ปัญหานี้นั่นก็คือ USB Type C นะครับ to 3.5 mm แล้วก็จะมีพอร์ตชาร์จแยกออกมาอีกอันนึงครับคุณผู้ชมก็คือเราต่อเจ้าตัวนี้เข้าไปนะครับมันจะแยกออกมาเป็น2พอร์ตนะครับซึ่งตัวนี้นะครับของเพิ่งมาส่งที่ผมเนี่ยเมื่อวานนี้เองนะครับได้มาประมาณ100กว่าบาทนะคุณผู้ชมสามารถคลิกดูรายละเอียดด้านล่างได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปแกะกล่องมาลองใช้งานกันนะครับว่ามันสามารถใช้งานกับมือถือ Oppo Find X2 ของผมได้หรือเปล่านะครับผมไปกันเลยครับเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยนะครับสำหรับหัวแปลงของ Ugreen นี่เองนะครับเริ่มแกะออกมาเลยนะครับ มันก็จะเป็นกล่องเล็กๆที่ดูไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับคุณผู้ชม ดึงออกมาก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับเราก็จะเจอตัวพอร์ตเคเบิลในการแปลงนะครับแล้วก็จะมีคู่มือนิดหน่อยที่จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมมาสังเกตที่พอร์ตตัวนี้กันหน่อยนะครับมันจะแยกออกมาเป็นรูหูฟัง 3.5 mm นะครับแล้วก็จะเป็นพอร์ต Type C นะครับไว้สำหรับเสียบชาร์จนะครับวิธีการใช้งานก็ไม่ยากอะไรนะครับคุณผู้ชมเราก็เอามาต่อเข้ากับพอร์ตมือถือของเราที่เป็น Type C แบบนี้เลยนะครับอย่างที่เห็นเนี่ยมือถือผมก็จะเป็น Oppo Find X2 นะครับซึ่งจะมีพอร์ต Type C เท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการชาร์จหรือว่าการเสียบหูฟังเนี่ยก็จะผ่านช่อง Type C หมดเลยครับเราก็นำเจ้าหัวแปลงตัวนี้มาต่อนะครับ ปึ๊บ พอเราเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับในกรณีที่ผมอยากดูคลิปวิดีโอ YouTube ไปด้วยแล้วก็ชาร์จแบตไปด้วยนะครับผมก็จะเอาหูฟังของผมนะครับที่มีอยู่แล้วก็คือ 3.5 mm ตัวนี้นะครับซึ่งหูฟังแบบนี้เนี่ยจะหาซื้อง่ายนะครับในท้องตลาดนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็น 3.5 mm กันหมดนะครับซึ่งผมมองว่าหูฟัง Type C ตอนนี้เนี่ยยังมีจำหน่ายน้อยอยู่นะครับแบบนี้จะหาง่ายกว่าและมันก็จะดีมากๆในการเชื่อมต่อแบบนี้นะครับเราก็เสียบหูฟังเข้าไปเลยครับ ปึ๊บ เดี๋ยวผมจะลองดูว่าพอร์ตมันเข้าหรือเปล่านะครับ เข้าด้วยแฮะคุณผู้ชมเห็นไหมครับขึ้นไปในไอคอนหูฟังแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะชาร์จไปด้วยนะฮะในที่นี้ผมจะใช้ power bank นะครับ เสียบเข้าไปเลย ปึ๊บ เรียบร้อย ก็จะเห็นว่าตอนนี้นะครับชาร์จอยู่นะครับ แล้วก็หูฟังก็ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังกันดูว่าเสียงมันออกหูฟังจริง ๆ หรือเปล่านะครับ ใช้งานได้จริง ๆ หรือเปล่า เดี๋ยวผมขอเปิดคลิปของคุณชอนแล้วกันนะครับ ผมกำลังดูค้างไว้อยู่เลยนะฮะ โอเค เปิดเสียงหน่อยนะครับ อันนี้ผมเร่งเสียงสุดเลยนะ เดี๋ยวมาลองฟังกันนะครับว่าเสียงออกหูฟังหรือเปล่านะครับ คุณผู้ชมน่าจะได้ยินเบาหน่อยนะครับ เพราะว่าเสียงมันออกจากหูฟัง คุณผู้ชมก็น่าจะได้ยินกันแล้วนะครับ ว่าเสียงมันออกจากหูฟังจริง ๆ นะครับ แล้วก็นอกจากที่เราจะใช้ต่อกับหูฟังแล้วนะครับ เรายังสามารถใช้พอร์ต 3 mm ตัวนี้เนี่ยต่อไมค์ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมชอบมากๆเลยนะครับ หาไมค์ที่เป็นหัว Type C เนี่ยค่อนข้างยากนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นหัว 3 mm แบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเรามีหัวแปลงที่แปลงพอร์ต 3.5 mm ตัวนี้นะครับ ก็สามารถต่อกับไมค์ได้เลยนะครับ คุ้มค่าทั้ง 2 ทาง และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับสำหรับพอร์ตหัวแปลงดีๆนะครับ มันแน่นมากๆครับคุณผู้ชมเห็นไหมผมสลัดเนี่ยการเชื่อมต่อไม่หลุดเลย ทั้งตัวหัว Type C แล้วก็พอร์ตรับ Type C ด้านล่างเนี่ยไม่ได้หลวมอะไรเลยนะครับ คุณผู้ชมก็ลองไปหาซื้อ หรือว่าคลิกดูที่รายละเอียดด้านล่างได้นะครับผม และนี่ก็คือทั้งหมดสำหรับวันนี้นะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดติดตามช่องของนายตึ๋งหนืดอีกเช่นเคยนะครับ นายตึ๋งหนืดจะนำอะไรดีๆ แบบนี้มาฝากคุณผู้ชมอยู่เรื่อยๆครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบาย